บทที่50นางเฒ่าวิปลาส ซิมบากุล รอจนล้อเอียงเอียงออกจากหอจึงกล่าว ท่านบอกว่าท่านมีส่วนผูกพันกับเล่งโชยอู้ หมายความว่าอะไร มันเป็นหลานของเรา ซิมบักกุลงงงันวูบกล่าวว่า หลานของท่านหรือ ไม่ผิดมันเป็นบุตรของพี่สาวเรา ท่านไม่ฆ่ามันที่แท้สืบเนื่องจากสาเหตุนี้หรือ เล่าหูยินตาสาดประกายวูบกล่าวเสียงทุ้มหนัก ไม่ว่าผู้ใดขัดขวางเรา เราต้องกำจัดมันพ้นทางไป เราทราบว่าท่านต้องทำเช่นนี้ ดังนั้นตอนที่เอียงเอียงขอความช่วยเหลือจากเรา เราหลังจากใคร่ครวญดู ในที่สุดรับปากนาง เล่าหูยินกล่าวว่า เป็นท่านไปฆ่ากลุ่มเล่งเฉยอู้มาหรือ ไม่เป็นเอียงเอียงนำตัวหลวงจีนเฒ่าคิ้วขาวไปแลกเปลี่ยนมา เล่าหูยินกล่าวว่า เลวไหลหลวงจีนเฒ่าคิ้วขาว ยังมีประโยชน์ต่อเราท่านไฉน ซิมบกุลชิงกล่าวว่า มันกลับกลายเป็นคนกึ่งพิการ ยังมีประโยชน์ใด ขอเพียงเราออกคำสั่งคำเดียว สำนักเซี่ยวลิมจะตกอยู่ในเงื้อมมือพวกเราทันที หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า เมื่อครู่ท่านบอกว่า ท่านมีแผนการต่อเล่งเชยอู้ หมายความว่าอะไร เล่าหูยินกล่าวว่า เล่งโหชังยังมีชีวิตอยู่ เล่งโหชังหรือ เป็นไรท่านลืมมันแล้วหรือ ซิมบักกุลกล่าวว่า เราไม่มีวันลืมเล่งโหชังเพียงแต่ไม่ได้ยินข่าวคราวของมันเกือบ30 ปียามกระทันหันอดสงสัยใจไม่ได้ เราทราบว่าท่านไม่ลืมเลือนมัน ซิมบักกุลถามว่า ตอนนี้มันอยู่ที่ใดหรือ อยู่ที่ภูเขาเทียนสัวตอนเหนือ เป็นเล่งโชยอู้บอกต่อท่านหรือ เล่าหูหยินผงกศีรษะกล่าวว่า30 ปีมานี้ มันเร้นกายที่ภูเขาเทียนซัวตอนเหนือ และถ่ายทอดวิชาฝีมือแก่เล่งโชยอู้ เราทดสอบพลังฝีมือของเล่งโชยอู้ดูแล้ว มันมีฝีมือเพียงนี้เอง เล่าหูหยินกล่าวว่า เล่งโชยอู้ไม่ใช่ชนชั้นธรรมดา สีดาวมฤตยู ใช้ท่าฟ้าดินดับสูญออก มันไม่เพียงมีชีวิตรอด ทั้งยังรักษาพลังฝีมือไว้5 ส่วน สีดาวมฤตยูเล่า พวกมันตายแล้วหรือ เล่าหูยินพงกศีรษะอย่างเงียบงัน ซิมบักกุลส่งเสียงดังอือกล่าวว่า เด็กน้อยนี้ไม่รวบรัดธรรมดาจริงๆดูท่ายังร้ายกาจกว่าเล่งโหชังเมื่อครั้งกระโน้นอีก ดังนั้นเราเห็นว่า20 กว่าปีมานี้ เล่งหัวชังต้องมีพลังฝีมือรุดหน้า หากแม้นพวกเราฆ่าเล่งโชยอู้ เกรงว่าภายหน้าไม่สามารถจัดการมัน ต่อให้เล่งหัวชังมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมกว่านี้ เราสองหากผนึกกำลัง คงสามารถจัดการมันกระมัง เล่าหูยินกล่าวว่า เราไม่มั่นใจ หากแม้นสีดาวมฤตยูยังมีชีวิตอยู่ พวกเราต้องได้ใช้แน่นอนแต่ทว่า ทอดถอนใจแล้วกล่าวสืบต่อ สีดาวมฤตยูเมื่อเสียชีวิต ความเพียรพยายามของเราใน2 ปีมานี้ นับว่าสูญเปล่าแล้ว ซิมบักกุล เงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เจตนาของท่าน คิดใช้เล่งชูอู้ ล่อลวงเล่งโหชังออกจากภูเขาเทียนซัวตอนเหนือหรือ มิผิดไม่ว่าอย่างไร ท่านไม่อาจนึกถึงมันจนลืมเลือนบุตรชายที่เสียชีวิตอย่างสยดสยองทั้งสองของท่าน เล่าหูยินตาเป็นประกายกล่าวว่าย่อมแน่นอนตอนนี้เรื่องสองประการนี้สามารถจัดการพร้อมกันเราเห็นว่าเล่งโหชังไม่น่ากลัวกลับเป็นเล่งโฉอู้น่ากลัวกว่าเด็กน้อยนี่มีส่วนสัตว์โครงกระดูกประเสริฐเลิศ อย่างที่เราไม่เคยพบผ่านมา มันอายุยังเยาว์มีความรุดหน้ารวดเร็วยิ่งไม่ถึง3 ปี พวกเราล้วนไม่ใช่คู่มือของมัน ดังนั้นเราเห็นว่าสมควรกับจัดมันก่อน เล่าหูยินกล่าวว่า เล่งหัวช้างเล่าหรือท่านไม่กลัวมันหรือ เล่งหัวช้างแม้เป็นศัตรูเข้มแข็งของพวกเรา แต่ขอเพียงพวกเรากำจัดล้มล้างค่ายสำนักต่างๆอาศัยมันลำพังคนเดียว ไม่นับเป็นอย่างไรได้เล่าหูเย็นกล่าวเสียงเย็นชา หรือท่านลืมเลือนราชันขาวโกเอี้ยงชัง และราชินีเขียวเล่าสิมอุ้งแล้วหรือ ใช่แล้วเรากลับลืมถามท่าน ลาครั้งนี้ท่านออกไปฆ่ากลุ่มโกเอี้ยงชัง ฉะไหนปล่อยให้มันหนีรอดได้ มันถูกเล่าซิมอุ้งช่วยเหลือไป แต่เราจะเตรียมไปยังวังเทพธิดาในวันพรุ่งนี้ สยบพวกมันแต่เนิ่นๆซิมบักกุลกล่าวว่าต้องการให้เราร่วมทางหรือไม่ ไม่ต้องแล้ว ท่านคอยติดตามดูความเคลื่อนไหวของห้าสำนักใหญ่ในที่นี้ อย่าให้พวกมันผนึกรวมกำลัง มิเช่นนั้นคงน่าชิงชังยิ่ง เราจะจับตาดู แต่ท่านคิดจัดการกับเล่งเชยอู้อย่างไร ยังคงปฏิบัติตามแผนเดิม ปลดปล่อยมันไป ให้มันชักนำเล่งหัวชังออกมา ซิมบักกุลกล่าวว่า เราเห็นว่าเด็กน้อยนี้เป็นศัตรูสำคัญของพวกเรา ยังคงระมัดระวังมันให้มากไว้ เล่าหูหยินกล่าวว่าย่ำแน่นอน เรา ไม่ทันกล่าวจบ ได้ยินเสียงย่ำระฆังกระทบโสต เล่าหูหยินกล้ำกลืนคำพูดไว้ถามว่าเป็นเรื่องราวใด ซิมบักกุลกล่าวว่าไม่ทราบได้ หรือมีผู้ใดบุกรุกเข้ามาหรือ เฮ้อ มีผู้ใดขวัญกล้าบังอาจป่านนี้ กลับกล้าบุกมาถึงที่นี้เล่าหัวหยินกล่าวว่าเราจะออกไปชมดู เสียงขาดคำลอยตัวพุ่งปลาดออกไป ไม่ทันกระโดดออกจากหอ เห็นล้อเอียงเอียงยืนอยู่เชิงบันได เงยหน้ามองอย่างตะลึงลาน เล่าหัวหยินถามว่าเอียงเอี้ยนเป็นไรหรือ ล้อเอียงเอี้ยงชี้มือขึ้นไปกล่าวว่าเล่าหูหยินท่านดู เล่าหูหยินแงหน้ามอง เห็นบนหอระฆังสูงเสียนเมฆ ยืนไว้ด้วยสตรีชรานางหนึ่ง สตรีชราผมงอกปลาปลาย ยาวสยายลงถึงช่วงเอว มือเท้าถูกล่ามโซ่เหล็กหยาบเท่าแขนเด็ก แต่ตอนนี้ล้วนถูกนางดิ้นรนขาดสะบั้น นางลากโซ่เหล็ก ยืนอยู่ริมราวระเบียงของหอระฆัง มือซ้ายยังฉุดดึงระฆังใบใหญ่ คล้ายกับกระชากดึงลงมา ยามนั้นอรุโณทัยเพิ่งลอยเด่น แสงสีทองส่องเรืองรอง สตรีชรานั้นยืนอยู่บนหอระฆังสูง จากระดับพื้น10 กว่าวา มือยกระฆังมหึมา คล้ายอสุรีที่ผุดโผล่จากโลกมายา ดูไปน่าสะพรึงกลัวยิ่ง เล่าหูหญิงกวาดตามอง เห็นใต้หอระฆังแปดเปื้อนคราบโลหิตย่อมใหญ่ ทั้งยังมีซากศพที่แขนขาดหลุดกระจายซากหนึ่ง คาดว่าคนผู้นั้นเป็นคนเฝ้าหอระฆัง เห็นสตรีชราปรากฏกาย จึงย่ำระฆังเตือนภัย กลับถูกสตรีชรากระแทกร่วงหล่นลง ชมดูถึงตอนนี้ ได้ยินซิมบักกุลกล่าวว่า นางไฉนออกมาที่แท้ซิมบักกุลก็ติดตามออกมา เล่าหูยินแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า เรากำลังคิดถามท่าน ซิมบักกุลกล่าวว่า นางถูกคุมขังอยู่ในหอระฆัง ครึ่งปีมานี้ไม่ได้อาละวาดวันนี้ไฉน เอ่ยถึงตอนนี้ปรากฏนักบู๊ในชุดเงินแวววาวหลายสิบคน วิ่งตะบึงออกจากห้องต่างๆมาถึงลานกว้าง มีบ้างบางคนมุ่งตรงไปยัง หอระฆัง สตรีชราก้มลงมองดูผู้คนจำนวนมากวิ่งวุ่นวายรู้สึกสนุกสนานยิ่ง ส่งเสียงหัวเราะประหลาดพิกลออกมา เสียงหัวเราะของนางคล้ายนกราตรี ร้องหวนหวย เป็นที่ระคายหูยิ่ง ซิมบักกุลกระทืบเท้ากล่าวว่า นางเฒ่าวิกลจริตที่สมควรตาย หากไม่สยบนาง ไม่ทราบจะก่อกวนเพศภัยใหญ่โตอย่างไรเล่าหูยินแค่นเสียงอย่างเย็นชากระโดดปราดไปยังหอระฆัง ซิมบักกุลเห็นเช่นนั้นรีบติดตามหลังโดยกระชั้นชิดพลังฝีมือของทั้งสอง บรรลุถึงขั้นแตกตื่นสถานโลกกระโดดแต่ละคราไปไกล3 วา คล้ายเงาพูดพลายก็มีปาน เล่าหุ่นยินพอพุ่งผ่านเหล่านักบู๊ชุดเงิน ก็หยิบฉวยกระบี่มาสองเล่ม พอบรรลุถึงใต้หอระฆัง ก็ลอยตัวขึ้นทยอยปักกระบี่บนผนังหอ ชั่วพริบตาลอยขึ้นสูง 7-8 วา ซิมบักกุลก้าวเท้าทีหลังพอบรรลุถึงหน้าหอระฆังเล่าหูยินก็ปีนป่ายขึ้นไปแล้วดังนั้นตวาดสั่งว่าพวกเจ้าล้วนล่าถอยไปให้กับเรานักบู๊ชุดเงินเหล่านั้นพอฟังพากันถอยห่างไป ซิมบักกุลก็ลอยตัวขึ้นไปมันไม่ได้ปักกระบี่กับผนัง ช่วยพยุงตัวเช่นเล่าหูยิน หากแต่ใช้นิ้วทั้ง10แทนกระบี่ปักใส่ผนังหอระฆัง ลอยตัวขึ้นไปอย่างรวดเร็วภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่องคนทั้งสองคล้ายมีปีกงอกเงย ปีนป่ายขึ้นหอระฆังอย่างรวดเร็ว สตรีชราที่ยืนอยู่บนระเบียงหอระฆัง คล้ายรู้สึกตัวว่ามีคนปีนป่ายขึ้นมารู้สึกน่าเล่นยิ่งแผ่เสียงหัวเราะไม่หยุดยั้ง ผมงอขาวของนางยุ่งเหยิงสยายแทบปิดบังใบหน้าครึ่งหนึ่ง ชุดเทาที่สวมใส่แปดเปื้อนคราบน้ำมัน ภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่องสะท้อนประกายเลื่อมพราย กอบกับเท้าเปล่าเปลือย มือเท้าล้วนถูกล่ามโซ่ เฉกเช่นนางปีศาจในห้วงฝันร้ายก็มีปาน ยามนั้นเล่าหูยินลอยสูงขึ้น10 กว่าวาพอเงยหน้าขึ้นปรากฏเห็นเท้าดำมะเมื่อมของสตรีชรานั้น ทันใดสตรีชราเหลือบเห็นใบหน้าของเล่าหยิน ต้องงงงันวูบ เล่าหูยินยังคลุมหน้าด้วยผ้าดำเพียงเผยเห็นดวงตาแวววาว แต่สตรีชราสายตาคมกล้า คล้ายมองทะลุผ้าคลุมหน้างงงันวูบแล้วร้องดังๆว่าคืนบุตรชายเรามาในเสียงร้องยกระฆังมหึมาในมือทุ่มใส่เล่าหูหยินระฆังทองเหลืองหนักหลายร้อยชั่ง กอบกับนางทุ่มด้วยกำลังแรงอย่างน้อยแฝงพลังกดดันนับพันชั่ง กระแสลมกดคุกคามผู้คนแทบขาดใจตาย เล่าหูหยินอาศัยกระบี่ปักตรึงกับผนังแขวนร่างอยู่กลางอากาศ ในเลยแสดงฝีมือผลักกระแทกพลังทองเหลืองใบนั้นได้ แต่นางปีนป่ายถึงที่นี้ เห็นอีกเพียงวาเศษ ก็สามารถขึ้นถึงหอระฆัง ไม่ยอมถูกคุกคามให้กระโดดลงสู่พื้นในลักษณะนี้ เห็นระฆังทองเหลืองถูกทุ่มลงมา ก็สูดลมหายใจลึกๆตวัดมือซ้ายซัดกระบี่ออก จากนั้นถอนกระบี่ในมือขวาซัดตามติดไป นางพอซัดกระบี่ทั้งสองเล่มออก ก็ปักสองมือกับร่องผนัง แนบร่างติดกับผนังห้อยแขวนอยู่กลางอากาศ พลังการฝึกปรือของเล่าหัวหยิน บรรลุถึงขั้นซัดบุพาฆ่าคน กระบี่สองเล่มพอซัดพุ่งออกถึงกับแหวกฝาอากาศ บังเกิดเสียงแหลมเล็กระคายหู กระบี่ทั้งสองเล่มซัดพุ่งออกไปดุจสายฟ้า ล้วนซัดถูกระฆังมหึมาที่ทุ่มลงมา ได้ยินเสียงกึกก้องสองครั้งปลายกระบี่จมลงในระฆังมหึมา กระแสพลังที่แฝง ไปกับกระบี่ทั้งสองถึงกับกระแทกระฆังใบนั้น เบนเบือนไปหลายเสียตกเฉียงเฉียงลงสู่พื้น เล่าหูยินรอจนระฆังมหึมาพุ่งผ่านข้างกายไปค่อยถอนมือทั้งสอง ปีนป่ายอีกหลายคราก็ขึ้นถึงบนหอระฆัง นางพลิกกายคราหนึ่ง ก็ยังเท้าลงบนระเบียงหอระฆัง สตรีชราเห็นนางพลิกกายขึ้นมาร่ำร้องว่า คืนบุตรชายเรามา พางกวัดแกว่งสองมือในเสียงดังเกลียวกราวโซ่เหล็กที่พันธนาการข้อมือทั้งสองข้าง คล้ายมังกรดำสองตัวม้วนใส่เล่าหูหยินเล่าหูหยินโบกสะบัดแขนเสื้อ ฟาดพลังลมออกไปสองขุมปากกล่าวว่าอย่าได้ร่ำร้อง บุตรชายท่านกำลังหลับสตรีชรางงงันบุบโซ่เหล็กทั้งสองเส้นก็ถูกเล่าหูหยินฟาดใส่ม้วนกลับไปปะทะใส่ร่างนาง แต่ร่างสตรีชราคล้ายหลอมจากเหล็กไหล โซ่เหล็กทั้งสองเส้นหัวต้องร่าง กลับไม่มีปฏิกิริยาใดนางพึมพำคำหนึ่ง จากนั้นร้องดังๆว่า ท่านหลอกลวงเรา ท่านสับเปลี่ยนบุตรชายเราไป รีบคืนบุตรชายเรามา ในเสียงร้องกวัดแกว่งโซ่เหล็กอย่างคลุ้มคลั่ง ให้ตัวประหลาดสีก่อน จู่โจมติดตามกันห้ากระบวนท่า มาดแมนบอกว่าเป็นห้ากระบวนท่าแต่ที่แท้จริง ไม่อาจนับเป็นกระบวนท่า เนื่องเพราะนางลงมืออย่างรวดเร็วไม่มีกระบวนท่าให้สืบสาวฟาดไปป่าอย่างวุ่นวาย แต่นางมีกำลังภายในกล้าแข็ง พอจู่โจมลงมือ แม้แต่เล่าหูหยินก็ไม่กล้าเลินเล่อดูแคลน เล่าหูหยิน รับมือสามกระบวนท่า พอถึงท่าที่สี่อดมือมาให้ปั่นป่วนไม่ได้ เห็นนิ้วทั้งห้าของสตรีชราตะกุยมา หากไม่กระโดดลงจากหอระฆัง สวงอกต้องถูกกรงเล็บตะปบทำร้าย ยามอับจนปัญญาได้แต่ถีบเท้าพุ่งลงจากหอระฆัง นางกระโดดลงไป ซิมบักกุลพอดีขึ้นมากล่าวไปประหลาดนักสตรีชรามีพลังฝีมือสูงเยี่ยม แม้แต่เล่าหูหยินก็ไม่ใช่คู่มือนาง แต่พอเหลือบเห็นซิมบักกุลคล้ายพบเห็นพูดผีปีศาจร้องพิกล อย่าได้จับเราพลางถดถอยไปด้านหลัง ซิมบักกุลกล่าวเสียงทุ้มหนักเราไม่จับท่านท่านลงไปให้กับเราแต่โดยดีเราจะไม่ลงไปเราจะตามหาบุตรชายเรา ซิมบักกุลกล่าวว่า เราจะตามหาบุตรชายของท่านให้กับท่านเอง สตรีชราร้องว่า เราไม่ต้องการท่านจะฆ่ามันซิมบักกุลสืบเท้าไปหนึ่งก้าวกระชากเสียงว่า เรียกท่านลงไป ได้ยินหรือไม่สตรีชราเข้าใจว่ามันคิดเข้ามาจับกุมนางร้องดังๆว่าเราจะตามหาบุตรชายเรา กางแขนทั้งสองกระโดดลงจากหอระฆัง ผมยาวงอกขาวและชุดเทาหลวมกว้าง ของนางกระพือพลิ้วตามลมคล้ายนางปีศาจขับขี่ก้อนเมฆลงมา นักบู๊ชุดเงินที่ยืนชมดูบนลานกว้าง เห็นเล่าหูหยินกระโดดลงมาก่อน จากนั้นสตรีชราก็กระโดดติดตามลงมา พากันส่งเสียงร้องอย่างแตกตื่นขึ้น หอระฆังสูง10 กว่าวา ต่อให้เป็นยอดฝีมือชาววูลิงกระโดดลงจากเบื้องสูงก็ต้องขาหักอย่าว่าแต่มือเท้าสตรีชรายังล่ามโซ่ไว้ ดังนั้นทุกผู้คนเข้าใจว่าสตรีชราต้องตกตายแน่นอน สำหรับพลังฝีมือของเล่าหิน พวกมันบังเกิดความเชื่อมั่นเปี่ยมล้น เข้าใจว่านางต้องตกถึงพื้นโดยปลอดภัย ไม่คาดเล่าหูยินพอตกถึงพื้น เกลือกลิ้งร่างตลบหนึ่ง ยามกระทันหันกลับไม่สามารถลุกขึ้น ในเสียงอุทานอย่างแตกตื่นสตรีชราก็ตกถึงพื้น แว่วเสียงดังฉึกโซ่เหล็กที่เท้านางจมลึกกับพื้น แต่ร่างนางเพียงสายงนเงนคลาหนึ่งก็ยืนยันมั่น นักบู๊ชุดเงินเหล่านั้นชมดูจนปากอ้าตาค้างกลับไม่มีผู้ใดมาสกัดขัดขวางสตรีชรา ชายฉกรรจ์เครารกคลึ้มชีสัว ยืนอยู่ข้างรถม้าเมื่อมองฉากที่น่าแตกตื่นอย่างตะลึงลานเห็นสตรีชราและเล่าหูหยินล้วนกระโดดลงจากหอระฆัง กลับไม่พบผ่านซิมบักกุล มันเป็นคนโง่งม เข้าใจว่าซิมบักกุลถูกสตรีชราทำร้ายบาดเจ็บ ชี่สัวจงรักภักดีต่อซิมบักกุลยิ่ง ขบคิดถึงตอนนี้ บังเกิดความคับแค้นรันทดส่งเสียงร้องไห้ดังๆออกมาในเสียงร้องไห้ก้าวยาวๆก็หาสตรีชรากางแขนหยาบใหญ่โอบใส่ สตรีชราแม้คุ้มคลั่งฟั่นเฟือน แต่ไม่ถึงกับไม่ทราบเป็นตายร้ายดี เห็นชี่สัวคิดรัดนางจนตาย ดังนั้นส่งเสียงร้องดังพิกลขยับสองแขนพุ่งโซ่เหล็กออกแว่วเสียงเพี้ยเพี้ย โซ่เหล็กหัวถูกสองแขนชี่สัว รัดพันแขนมันไว้ ชี่สัวคำรามด้วยโทสะชูสองแขนขึ้น คิดยกร่างสตรีชราทุ่มเวียงกับพื้น ชี่สัวมีพละกำลังมหาศาล มันพอออกกำลังยกแขน ต่อให้เป็นกระถางใหญ่ที่ฝังลึกลงในดิน ก็ต้องถูกมันยกขึ้น สตรีชราร่างผอมซูบเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกย่อมถูกยกลอยขึ้นจากพื้น ชี่สัวแยกเขี้ยวหัวรอบพลันทิ้งแขนลง คิดทุ่มร่างสตรีชราฟาดกับพื้น ไม่คาดเพิ่งขยับแขนสตรีชราพลันพุ่งชนใส่ทรวงอกมันดูดเกาทันหลุดจากแรง ชี่สัวสัตว์ซื่อสมถะ ไม่มีความคิดอ่านอันใด ดังนั้นจึงฝึกปรือวิชาเทวราชหนักแน่นอันเป็นวิชาคุ้มครองกายของสำนักเซี่ยวลิมซึ่งซิมบักกุลถ่ายทอดให้สำเร็จมันไม่รู้จักพลิกแพลง ต่อสู้กับผู้คนคลาใด ชมชอบปะทะตรงๆจะอย่างไร ฝึกปรือวิชาเทวราชหนักแน่นสำเร็จ ดาบกระบี่ไม่ระคายผิว ไม่มีอันตรายใดๆยามนั้นเห็นสตรีชราพุ่งชนมา จึงยืดอกเข้าปะทะ ในความคาดคิดของมัน มันเมื่อตั้งรับเช่นนี้ ย่อมต้องชนฝ่ายตรงข้ามกระดูกหักสะบั้น มิค่าสตรีชราถีบเท้าพุ่งยันมา แฝงกระแสพลังหนักหน่วงแกร่งกร้าวรู้สึกลมหายใจอึดอัดติดขัด แว่วเสียงดังทึบ เท้าเปล่าเปลือยของสตรีชราถีบยันถูกทรวงอกมัน ชี่สัวคลางหนักๆคล้ายถูกอสนีบาตฟาดใส่ทรวงอกเจ็บแปลบเซถอยไปสามก้าวสตรีชราเห็นชี่สัวไม่ถูกถีบล้ม คล้ายงงอันบุบจากนั้นเดือดดาลเป็นการใหญ่ ในเสียงร้องประหลาดพิกลกางเล็บทั้งสิบดุจตะขอตะกุยใส่ใบหน้าชี่สัว ในชีวิตชี่สัวไม่เคยพลาดท่าเสียทีเช่นนี้มาก่อน คิดไม่ถึงเท้าผอมซูบทั้งสองข้างแทบถีบกระดูกซี่โครงมันหักสะบั้น จะอย่างไรมันไม่ใช่ตัวโง่งม เห็นฝ่ายตรงข้ามกลางนิ้วทั้งสิบ เล็บนิ้วยาวเหยียดคล้ายเกาทันเล็กๆ10 ดอก ไม่กล้าถือดีในความคงกระพันของตัวเองพลันก้มศีรษะลงควงแขนทั้งสองข้าง ยกหมัดต่อยใส่ฝ่ายตรงข้ามสองหมัดสองหมัดนี้เป็นเพลงหมัดเทพยดา109อันเที่ยงแท้มาตรฐานของเซี่ยวลิม พลังหมัดเข้มแข็งแกร่งกล้าว ต่อให้เป็นแผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งก็ต้องถูกต่อยทะลุ สตรีชราคล้ายทราบความร้ายกาจของหมัดนี้ นิ้วทั้งสิบยื่นออกพลันตบลง ร่างลอยสูงขึ้นหลายเสียเท้าข้ามศีรษะจี้สัวตกลงที่ด้านหลังมัน สองเท้ามันพอแต่สัมผัสพื้น ก็ดึงสายโซ่จนตึงจากนั้นตวัดขึ้นจี้สัวต่อยหมัดถูกอากาศธาตุไม่ทันรั้งพลังกลับมาสตรีชราพอหยิบยืมสภาวะมัน ดึงสายโซ่จนตึง กลับกระชากมันลอยขึ้น จากนั้น นี่เป็นเคล็ดวิชาเจิมพลังฟาดพลังสีตำลึงปาดพันช่าง ก็ให้ชี่สัวมีพลังหมัดหนักหน่วงกว่านี้ เมื่อลอยอยู่กลางอากาศก็ไม่สามารถใช้ออก ชี่สัวส่งเสียงร้องอย่างแตกตื่น สะบัดมือเท้าเป็นพลวัน คิดสลัดหลุดจากโซ่เหล็กที่ม้วนพันข้อมือ สตรีชราคล้ายรู้สึกน่าเล่นยิ่งในเสียงหัวเราะประหลาดพิกล กวัดแกว่งสองแขนควงร่างชี่สัวเป็นวงชี่สัวไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินเพียงกลัวตกน้ำเนื่องเพราะมันว่ายน้ำไม่เป็น ดังนั้นพอเห็นแม่น้ำก็หวาดกลัวต่อให้เป็นลำธารน้ำเล็กๆก็ไม่กล้าก้าวข้ามไป แต่ตอนนี้มันพบว่าการถูกควงอยู่กลางอากาศยังน่ากลัวกว่าพลัดตกลงในน้ำอีก รู้สึกศีรษะมึนงงตลอดทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงส่งเสียงร้องไม่ขาดปากปรารถนาใคร่อาเจียนออกมา สตรีชราคล้ายทาริกากำลังเล่นว่าวเห็นว่าวลอยอยู่กลางอากาศ บังเกิดความลิงโลดยินดียิ่ง แงนหน้ามองชี่สัวที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ ส่งเสียงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่ง ชี่สัวพอถูกควงถึงรอบที่สอง ถึงกับร่างอ่อนระทวยกระทั่งร้องยังร้องไม่ออกสตรีชราขณะเล่นอย่างสนุกสนาน พลันได้ยินเสียงกูอย่างเดือดดาลซิมบักกุลพุ่งปราดมาดุจสายฟ้า สีหน้าสตรีชราปรากฏแววแตกตื่นพลันขยับสองแขน แผ่พุ่งพลังเร้นลับของสายโซ่ที่รัดพันข้อมือชี่สัวทั้งสองเส้น แผ่พุ่งพลังเร้นลับของสายโซ่ที่รัดพันข้อมือชี่สัวทั้งสองเส้นหดกลับไปร่างสูงใหญ่ของชี่สัวพลันพุ่งเข้าหาซิมบักกุลอย่างเร่งร้อน ซิมบักกุลแม้มีพลังฝีมือบรรลุถึงจุดสุดยอด ยังไม่กล้าใช้ร่างที่กอบขึ้นจากเลือดเนื้อต้านรับการจู่โจมจากชี่สัวแต่มันหากถลาลบปล่อยให้ชี่สัวฟาดพื้นคงต้องรับบาดเจ็บไม่น้อย ชี่สัวเป็นขุมกำลังที่มันฝึกอบรมด้วยตนเอง ยังมีประโยชน์ต่อมันอย่างใหญ่หลวง เห็นร่างชี่สัวกดกระแทกลงมาตูดภูเขาลูกหนึ่งดังนั้นชะงักเท้าลงเกร็งกำลังทั่วร่างโบกสะบัดแขนเสื้อทั้งสองขึ้นไปปรากฏพลังอ่อนโยนขุมหนึ่งแผ่ซ่านออก คล้ายร่างแห่ไร้สภาพปากหนึ่ง คลี่กลางออก ร่างชี้สัวพอปะทะกับพลังไร้สภาพขุมนั้น ก็จะงักกลางอากาศวูบหนึ่งแต่เนื่องเพราะมันร่วงหล่นมาอย่างหนักหน่วงซิมบกุลหากรองรับมันต่อไป จะกระทบกระเทือนถูกอวัยวะภายในของมันดังนั้นซิมบกุลยกมือแล้วลดวูบ สลายพลังที่แฝงมากับฝ่ายตรงข้ามไปกว่าครึ่ง จากนั้นถอยปลาดไปหลายก้าวเสียงโครมเมื่อชี้สัวร่วงหล่นลงบนพื้น มาดแมนซิมบักกุลสลายพลังให้กว่าครึ่งแต่ยังพุ่งชนพื้นดินเป็นหลุมใหญ่แห่งหนึ่ง ต่อให้ชี่สัวฝึกปรือวิชาเทวราชหนักแน่นพอร่วงฟาดกับพื้น ยังถูกกระแทกศีรษะเหมือนงงตาพร่าพราย ซิมบักกุลถอยกายไปหลายก้าว ค่อยผ่อนลมปราณเป็นปกติ เห็นชี่สัวนอนฟุบกับพื้น ส่งเสียงหอบหายใจ สร้างความตื่นตระหนกยิ่ง สายตายามกวาดมอง เห็นสตรีชราวิ่งตะบึงเข้าหอหลังนั้นแล้ว จบบทที่50